ใจเย็น
อันบ็อก
อ๋อนี่ลิปสติกลูก นี่ลิปสติกแม่
ลืมสั่งเลยบอก
สร้างเก็บเลย โอ้ยคุณอาทาปาก <laughs> ทาได้ด้วยอ่ะ ดูกระจกหน่อยดูกระจกหน่อยนะว่ามันออกไงแอน
เออ มันทั้งนั้นเนี่ยคุณอ่ะ
คุณ เดี๋ยว โอ๊ยจะกดจิตั้งกล้อง <laughs> เลี้ยแหลบๆอยู่ จะกดจิตั้งกล้องไปทางไหนคุณทางนี้กับทางหนึ่ง โอ้ย เอาเห็นอย่างคนนั้นเอาทา สุดท้ายเละแล้วตอนนี้ อ่ะ
อาทิตย์เนาะ
ไม่เหลือแล้วตอนนี้เอาทาตรงไหน โอ้
นอย
ทาแก้มเลยลูกทาแก้มโอ้ทาตาโอ้โอ้
นอน เอ๊ะ
มีการเล่นตาความ อันนี้ทาปากลูกทาปากทาปากนะ ทาปากไง
ลิปสติกหนูอยู่นี่มั้งนี่ ไง
โอ้ย ไม่ต้องจิ้มค่ะมันมีอยู่แล้วไง โอ
เฮ้ยยะ
้ย โอ้ย สร้างอย่างจังอยู่คนละมองโหมีกล้องเดียว
หมอหมอหมอ
จ้าไปค่ะ โอ้หมอบ้างอันนี้ <laughs> ล่าสุด
โอ้ย
ช่วยช่วย
หมอ
สวยสวย
ล่าสุดค่ะพี่น้อง เจ๊พลอย
อื
เนี่ย
ม
เจ๊พลอยแล้วสิเล่นมุกตลกแล้วพี่น้อง
ทาได้ไหมโอ้ปิดได้เก่งจังเลยเก็บไว้ค่ะ
น้อยอ่ะไอ้เนี่ย
เดี๋ยวอันนี้เหรอ จะได้กินเขาเทเดียวเลยมันเหลือเลย
ไก่ ไก่
หนูไปเรียกยายบีมาแล้วหนูก็แต่งให้ยายบีเร็วน้องเพชร ยายบีมานั่ง น้องเพชรจะแต่งหน้าให้เร็ว เรียกยายบีมา แต่งหน้าไปงานแต่งเลยยายบีมา
<laughs>
ปิดประตูโอ้ปิดประตูเข้ามายายบี ไม่ปิดไว้ก่อนไม่ให้มันหายดังแล้วค่อยเปิดใหม่ไง
เก็บ
น้ำพี่
โอ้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 เจ็บมือค่ะ ก็กดอีกครั้งหนึ่ง
หลุด หลุด หลุด
หลุดแล้วลูกโอ้ยหลุดแล้วแม่
ไม่มันหลุดออกจากพาเลท
เอาเก่งกันหน่อยแม่นั่นเช็ดตานั่น จะได้ไปท้าหัวตานั่นสติกนะ ออกยัง แม่ดูก่อน ขอบคุณนะคะ ชุดหนูจะทยอยใส่ให้นะคะ <laughs> นี่บีงามวันที่5ที่25แล้วก็ลาแล้วกลับบ้าน